สวัสดีค่ะฉันอยากจะมารับเด็กไปเลี้ยงสักหน่อยนะคะฉันเตรียมเงินมาจ่ายด้วยนะคะ แหมคุณผู้หญิงคะคุณมาถูกที่แล้วล่ะค่ะ โว้วพวกเขาน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยแบบนี้ฉันเลือกไม่ถูกหรอกนะคะ
Uh-huh.
เอ้ยนี่มันเลือดงั้นเหรอ ดูเหมือนถึงเวลามื้อค่ำของเมลานี่แล้วล่ะ อ๋อดูเจ้าตัวน้อยคนนี้สิ โอเคใช่แล้วล่ะงั้นจะขอรับหนูไปเลี้ยงแล้วกันนะจ๊ะเจ้าตัวน้อย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะจ้า ทาดา ตอนนี้ที่นี่เป็นบ้านของหนูแล้วนะจ๊ะ ว้าวที่นี่มันสวยมากเลยนี่คือรีโมทสำหรับห้องนี้นะจ๊ะเร็วเข้าลองดูได้เลยนะ ว้าวนี่มันบิลลี่ไอริส เมลานี่เธอเจ๋งที่สุดเลยล่ะ โอ้ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย มาลองกันเลย มิลลี่สุดที่รักของฉันความหวังของเธอยิ่งใหญ่มากเลยอะเธอร้องเพลงเก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เยี่ยมเลย น้ำอัดลมพวกนี้มันอร่อยมากเลยโอ้ปุ่มอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่นะแสงแดดเหรอท่าทางจะไหม้แล้ว เมลานี่ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ช่วยหนูเองอะโอ้หนาวมากเลยอะโอ้โถเอ้ยทำงานสักทีสิเอางั้นเหรอสงสัยต้องจัดการเรื่องนี้สักหน่อยแล้วล่ะ ออกมาได้แล้วนะเจ้าตัวน้อยหนูอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้อยู่นี่เองเหรอจ๊ะโอ้ดูเหมือนหนูจะไหม้หมดเลยแม่รู้ต้องทำยังไงต่อเนี่ย จากนี้หนูต้องทาครีมกันแดดแบบนี้ด้วยนะจ๊ะโอเคไหม ที่นี่ไม่เห็นเหมือนรังของแวมไพร์เลยอ่ะ เอาฉันรู้แล้วต้องทำยังไง การตกแต่งคงไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะถ้าคุณมีจินตนาการแบบเนี้ย ว่าไงเจ้าตัวน้อยอ๋อนี่มันกระปุกออมสินเหรอไม่เอาดีกว่า มันต้องแบบนี้สิ ว้าวเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยที่นี่มันแปลกมากเลยอ่ะอุ๊ปส์ ลูกรักหนูทำอะไรของหนูอะจ๊ะ อ๋อหนูกำลังตกแต่งห้องของหนูอยู่ โอ้แหมนี่มันดูดีมีสไตล์มากโอเค ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะลูกรักบ๊ายบาย คุณแม่คะ โอ้ไม่นะแผ่นดินไหวอย่างนั้นเหรอ โอ้ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยโอ้หวังว่าลูกฉันจะไม่เป็นไรนะเมลานี่ลูกรัก โอ้แม่มาแล้วลูกรักรอแป๊บนึงนะจ๊ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะถ้าทางมันจะฉุกเฉินมากเลยหนูปวดฟันมากเลย ไหนขอหมอดูหน่อยสิอย่าลืมพูดว่าอ้าด้วยนะใช่แล้วเดี๋ยวเราต้องมาถอนฟันกันหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้มันคงจะถอนไม่ออกหรอกนะโอ้ยโถ่เอ้ยบ้าจริงลองวิธีอื่นหน่อยดีกว่า อ๋อฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เอ๊ะหนูรู้สึกดีขึ้นแล้วอ่ะ คุณผู้หญิงครับคุณโอเคไหมครับเนี่ยเมลานี่โอ้ไม่นะ อ๋อนี่แหละฟันของเจ้าหนูน้อย โอ้นี่มันสวยมากเลยอ่ะขอบคุณนะคะคุณหมอโอ้นี่เป็นงานของผมอยู่แล้วเหรอครับโอ้ลูกรักได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ เด็กๆเขาโตเร็วมากเลยล่ะแล้วแวมไพร์อย่างเธอก็โตเร็วมากเลยด้วย อ๋อ โอ้อุ๊ยตายแล้วแบบนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเราต้องมาล้างมันกันหน่อยแล้วล่ะ
ดูสิวพวกนี้สิคะ
โอ้เราต้องมาจัดการมันหน่อยแล้วล่ะลูก
แหมหนูพยายามแล้วนะ
ไม่นะไม่อยู่เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
แหวะดูไม่ได้เลยอ่ะ
โอเคต้องมาใช้ที่มาร์กหน้ากันหน่อยแล้วมาแปะมันกันเลยดีกว่านะจ๊ะแบบนี้แหละ
อ่าฮะ
ว้าว perfect มาก
งั้นเรามาลองทำแบบว่า
อ่าฮะ
นี่หนูทำอะไรของหนูเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณแม่หนูรู้แล้วต้องทำยังไงอ่ะ แหมคุณแม่คิดว่าลุคใหม่ของหนูเป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยล่ะลูกเราต้องให้มันดูหรูหราขึ้นหน่อยแล้วล่ะแม่รู้แล้วต้องทำยังไง ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับทองคำแบรนด์แบบนี้หรอกนะ กากเพชรแบบนี้หนูชอบมันไหมจ๊ะลูก
จริงด้วยแบบนี้หนูต้องดังมากแน่นอนเลยค่ะ
หนูดูไฮโซมากเลยล่ะลูก
แหมงั้นหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะคุณแม่
หนูจะออกไปในสภาพนี้ไม่ได้นะจ๊ะลูกรัก
คุณแม่หมายความว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะช่วยเรื่องชุดให้หนูเองนะ หนูอยากจะลองใส่ชุดเหมือนบาร์บี้บ้างไหมล่ะจ๊ะ เมลานี่หนูไปไหนแล้วเนี่ย
หนูอยู่นี่ค่ะ
เงียบไปเลยล่ะนี่จ้ะลองดูได้เลยนะ
หนูชอบมันมากเลยค่ะคุณแม่
แม่ก็เหมือนกันจ้ะดูเหมือนกับเจ้าหญิงตัวจริงเลยอ่ะ
อ๋อ หนูเกลียดส้นสูงแบบเนี้ย
สงสัยต้องลองอย่างอื่นกันแล้วล่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยนี่มันแมงมุมงั้นเหรอ เดี๋ยวนี้ไปเลยโอ้เจ้าสัตว์ประหลาด
เอ้า เฮ้ยนี่มันเจ็บนะคะ
โทษทีนะฉันลูกรักแม่ไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ต้องห่วงนะคะตอนนี้มา makeover กันต่อดีกว่าแบบนี้ดูดีหรือยังอะคะคุณแม่
หนูดูดีมากเลยแหละลูกแต่เราต้องมาใช้เครื่องประดับแบบนี้ด้วยนะ
โอ้ดูของพวกนี้สิคะหนูชอบมันมากเลยอะ
เลือกได้ดีมากเลยลูกอ๋ออย่าลืมเอากำไลอันนี้ไปด้วยนะจ๊ะ
ดูดีมีสไตล์มากเลยค่ะ ตุ้มหูอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะขอบคุณนะคะคุณแม่หนูพร้อมแล้วอะ
โอ้เธอโตเร็วมากเลยอะ
ฉันบอกนายไปหลายครั้งแล้วโอ้ยมันยายขี้แพ้เมลานี่อ่ะ อ๋อ ฉันเกลียดกระเทียมอ่ะ แล้วฉันก็เกลียดเธอด้วย อ้าวยิ้มหน่อยสิจ๊ะเธอกำลังไลฟ์สดอยู่นะ อ๋อฉันจัดการเธอแน่แล้วเธอต้องเสียใจที่ทำแบบนี้กับแวมไพร์อย่างฉันน่ะฉันจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีอ๋อจริงด้วยฉันต้องกินเลือดเธอหน่อยแล้วใช่แล้วล่ะ เยี่ยมเลย โอ้ไม่นะฉันจะติดคุกตอนนี้ไม่ได้ ปล่อยฉันไปนะ
แม่บอกแล้วไม่ใช่หรอจ้าหนูห้ามกับคนอื่นแบบนี้นะจ๊ะเจ้าตัวน้อย
อ๋อหนูมีไอเดียดีๆแล้วล่ะค่ะ รอนี่แป๊บหนึ่งนะส่วนเธอฉันรู้แล้วเธอควรจะไปอยู่ที่ไหนดีอ่ะตอนนี้ใครขี้แพ้กว่ากันแล้วล่ะ <laughs> ฉันต้องโชว์พวกเขาหน่อยแล้วล่ะ
นี่ระวังหน่อยสิโอ้คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับสุดสวย
แหม ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับจริงๆแล้วผมชื่ออีวานน่ะ
ฉันเมลานี่
งั้นพวกเราไปเดินเล่นกันหน่อยดีไหมครับ
ได้สิคะฉันอยากไปมาก
ตอนนี้ฉันพร้อมจะไปสปาแล้วล่ะ อ๋อ เมลานี่ ฉันจะไปคบกับหนุ่มไม่ค่อยมีเงินแบบนั้นไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้เลยฉันไม่ยอมหรอก คุณอยากไปเดทกับผมหน่อยไหมครับคุณเมลานี่เอาเลิกคิดไปได้เลยนะพวก อ๋อจริงด้วยเธออัจฉริยะสุดๆเลยอะไคลี่ โอเคเจ้าหนุ่มน้อยบอกลาลูกสาวของฉันไปได้เลยนะ ว้าวเฮ้ยนี่มันลูกธนูเหรอ คุณเร็วมากเลยอะ
ใครยิงแฟนของฉันกันเนี่ย คุณแม่เหรอ
โอ้สวัสดีจ้าคือว่าแม่แค่ผ่านมาน่ะ
นี่คุณแม่แอบตามหนูมาเหรอคะ
โอ้แม่จะแบบนี้ได้ยังไงล่ะจ๊ะโอ้ฉันรู้แล้วล่ะโอเคหนุ่มน้อยฉันมีทางเลือกมาให้นายด้วยนะนายจะเลือกลูกสาวของฉันหรือว่าเงินพวกนี้ดีจ๊ะ แหมเรื่องนี้มันเลือกง่ายมากเลยนะคะ
อะไรอ่ะคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะแล้วฉันล่ะ
แม้ว่าเจอกันนะครับตอนนี้ไปกันดีกว่านะจ๊ะลูกรักกลับบ้านกัน มื้อค่ำในทุกๆวันก็คงจะหรูหราแบบนี้แหละถ้าคุณเป็นมหาเศรษฐีแบบพวกเธอพนักงานเสิร์ฟมานี่หน่อยพวกเราหิวมาก
อ๋อนี่มันบรอกโคลี่เหรอฉันไม่กินอะไรแบบนั้นอ่ะ แต่ว่าฉันรู้แล้วจะสั่งอะไรดี แหมไม่มีอะไรไม่เป็นไปไม่ได้หรอกนะถ้าคุณเป็นแวมไพร์น่ะ
งั้นฉันขอจานที่แพงที่สุดเลยนะจ๊ะ
หนูขอสั่งด้วยค่ะ หนูขออาหารที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฉันต้องการคุยกับหัวหน้าของเธอด่วนเลยนะ ค่ะได้เลยตอนนี้พักผ่อนกันนะคะคุณผู้หญิง เรียบร้อยแล้วค่ะ ซีซ่าสลัดมาแล้วจะใส่ทองเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนนี้ของคุณนะคะคุณหนูนี่เลยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ดูเหมือนว่าการช้อปปิ้งแบบมหาเศรษฐีมันจะสนุกมากเลยล่ะหนูอยากได้อะไรก็ซื้อได้เลยนะจ๊ะลูกรัก
ฉันชอบอันนี้มากเลย
อ๋อดูนะสิจ้ามัน perfect มากเลยงั้นฉันขอหมดเลยแล้วกันนะว้าวเยี่ยมไปเลยฉันต้องซื้อมันหน่อยแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันเห็นมันก่อนนะ
อย่าทำให้ฉันโมโหเลยดีกว่านะจ๊ะที่รัก
ฉันว่าฉันเตือนเธอดีๆแล้วนะ ไม่ต้องมายุ่งกับคุณแม่ของฉันเลยนะ เอาเธอเป็นใครกันเนี่ย ฉันเริ่มจะเบื่อพวกเธอแล้วนะช้าก่อนนะจ๊ะเพื่อนรัก เฮ้ยกล้าดียังไงกันฮะ นี่ค่ะคุณแม่เอาไปได้เลย
โอ้เยี่ยมมากเลยล่ะลูก แม่คือว่างั้นเรามากอดกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะ แม่งั้นเรามาฉลองวันเกิดปีที่ 90 กันเลยดีกว่า
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่เราต้องมาเซลฟี่กันหน่อยแล้วล่ะ อ๋อจริงด้วยพวกเราดูดีมากเลยสวัสดีจ้าแม่เบ้าว่าไงเพื่อนรัก
โอ้แหมฉันว่าเค้กนี้ต้องอร่อยมากแน่นอน อ๋อใครก็ได้ช่วยฉันด้วยอ๋อ
ไม่มีทางอะ
เมลานี่
คุณแม่คะไม่นะไม่คุณแม่ทำแบบนี้กับหนูไม่ได้คุณแม่คะรอก่อนนะคะ
ขอบคุณที่ช่วยแม่นะจ๊ะลูกรัก
นี่เมลานี่เร็วเข้าเราต้องไปโรงเรียนกันแล้วนะ โอ้เมเบิลเธอต้องไม่ช่วยฉันแน่เลยอ่ะเขาเจ๋งมากอ่ะ
ฉันรู้อยู่แล้วละจ้าสาวๆไว้เจอกันในห้องนะ
เดนิสฉันรักนายมากเลยโอ้
จับได้แล้วล่ะเพื่อนรักเป็นแป๊บนึงนะจ๊ะเราต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วไม่ต้องห่วงเราพร้อมจะช่วยเสมอเลยละค่ะโอเคค่ะคุณวิสเกอร์อย่าเพิ่งโมโหไปนะคะแต่ก่อนนะเมลานี่ฉันคิดถึงเธอมากเลยอ่ะ คุณวิสเซอร์คะเลิกเล่นได้แล้วนะคะเจ้าตัวแสบ คุณหมอคะปรากฏฉันเป็นยังไงบ้างเหรอคะ เมลานี่เธอโอเคไหมอ่ะ
ฉันเหรออ๋อนี่มันเยี่ยมไปเลยล่ะ
เธอกลายเป็นเฮลโลคิตตี้ไปแล้วเหรอเนี่ย
ดูของพวกนี้สิเอาไม่นะนี่มันไหมพรม เอ้าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
นี่
ส่งไปฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันของฉันน่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกันเจ้าตัวแสบเดี๋ยวฉันจะเองนะเจ้าแมวน้อย
ยังไงเธอก็เอามันไปไม่ได้หรอกนะ ระวังหน่อยนะของของฉันมันบอบบางนะ
เลิกข่วนแบบนี้ได้แล้วนะจ๊ะ
แบบนี้ไม่ได้เลยอะถ้าเธอจะป่วยแล้วเธอต้องช่วยฉันนะ
โอ้ฉันรู้แล้วเอ้าเธอมีเห็บด้วยอะจ๊ะเพื่อนรักเราต้องหาใช้แชมพูกันหน่อยแล้วอะ
มันจะเป็นจริงๆหรอ
ก็ใช่น่ะสิแบบนี้มันเห็บมันต้องออกไปแน่นอนถ้าฉันได้เลยเรียบร้อยแล้วมาต่อกันเลยดีกว่านะยังไงเธอก็หนีฉันไม่พ้นหรอกนะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยเธอนี่มันจริงๆเลยนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไงเราต้องมาจัดการมันหน่อยตอนนี้ขนของเธอต้องสลวยสวยเก๋มากแน่นอน
เมเบิล
เห็นไหมล่ะตอนนี้เธอก็สะอาดแล้ว ฉันกลายเป็นสีชมพูไปแล้วเหรอเนี่ย ว้าว
เจ๋งมากเลยอะ
ฉันว่ามันต้องเป็นเพราะถุงเท้าแน่เลย ตอนนี้ฉันมีเห็บเหมือนกันแล้วอะตอนนี้ต้องเป็นเพราะเจ้าแมวน้อยนี่แน่ ถึงเวลาที่เราต้องมาอาบน้ำกันแล้วล่ะทุกคนวันนี้เธอก็สวยอยู่นะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพื่อนรักเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองอะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปเลย ฉันอยากเล่นนี่นา
เอาเธอที่มันจริง
จริงเลยอ่ะส่งพิซซ่ามานะเออเปิดฉันเลยนะเมเปิล
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะเธอไดเอทอยู่ไม่ใช่เหรอคายออกมาเลยขอบคุณมาก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้เธอจะไม่ค่อยสมส่วนเลยอ่ะเราต้องมาทำความสะอาดกันสักหน่อยแล้วอ่ะ
โอเคพอกันทีส่งพิซซ่าของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มันกลับมาแล้วล่ะเยี่ยมเลย
โอ้ยตอนนี้ก็เล่นดีๆหน่อยนะ
งั้นเรามาเริ่มคลาสกันเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคน
โอเคยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
เหมียว
เงียบๆกันหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อนี่มันน่าเบื่อจังเลยอ่ะ เมลานี่มาที่หน้ากระดานด่วนเลยอะไรนะคะงั้นก็ได้ค่ะรีบทำโจทย์ข้อนี้เดี๋ยวนี้เลย R X Y จะต้องทำยังไงเนี่ย
ก็บอกเราคูณหารไงเล่า
อ๋อแหมนี่มันง่ายมากเลยแบบนี้ใช่ไหมนะ
ไม่ใช่หรอกนะ มันต้องช่วยได้แน่นอน
ตอนนี้น่าสนใจขึ้นเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวฉันไปจับนายเองมานี่เลยนะ โอ้เธอทำได้ดีมากเลยล่ะแบบนี้ได้ A ไปเลยนะจ๊ะ
ยินดีด้วยนะจ๊ะเพื่อนรัก Whoops
อย่าลืมทำตามเธอบ้างนะจ๊ะทุกคน มาสนุกกันหน่อยดีกว่า
อ๋อโอขอโทษจริงๆนะจ๊ะโฟกัสหน่อยสิเพื่อนรักมาดูกรงเล็บของฉันหน่อยเป็นไง
ฉันว่าของพวกนี้มันก็ดูดีอยู่นะไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับของพวกนี้หรอกเต็มที่ไปเลยนะ เหมียว
ฮ่าดูทางของเธอสิ โอ้ดูคัพเค้กพวกนี้สิ Whoops
ขนมของฉัน
โอเคเราต้องมัดมันให้แน่นๆเลย
และอย่าเป็นเจ้าพวกกี่แพ้อีกล่ะใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเหมียว
ใครมาใกล้เพื่อนของฉันอีกเนี่ย
เบเบิลพวกเขาอ่ะ
ฉันเข้าใจแล้วล่ะเพื่อนรักถึงเวลาต้องสอนบทเรียนพวกเขาหน่อยแล้วโอ้โอ้ฮะเธอนี่มาจริงๆเลยพิงกี้นี่แหละที่เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์อ่ะอ๋อใครปิดไฟกันเนี่ย
มันก็จะบอกกับเธออยู่นะเธอทำได้ดีมากเลยเพื่อนรัก
โอ้มันยังไม่จบหรอกนะเธอรู้แล้วใช่ไหมต้องทำยังไงอ่ะ
เราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะเจ้าแมวน้อย
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรตอนนี้ต้องมาสอนบทเรียนพวกเขาหน่อยแล้ว ผมของเธอมันดูไม่ได้เลยพิงกี้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ ทำไมฉันต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
บราโวมันดูดีมีสไตล์มากเลยเธอมีความสามารถมากเลยนะเนี่ย
เธอก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยว้าวมื้อค่ำมาเสิร์ฟแล้วล่ะ
โอเคฉันมาแล้วเธอชอบของพวกนี้ไหมจ๊ะ มันจืดมากเลยอ่ะแบบนี้ไม่ได้เลยนะออกไปเลย นี่เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
จับได้แล้วล่ะโอเคไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกินเธอเองอะเบเบิลไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองอะเต็มที่ไปเลยเพื่อนรักไปเจอพวกเขาเลยนะ
นี่มันจะกระจีมากเลยอ่ะเอามันออกไปเลยนะ แบบนี้น่าสนใจมากเลยใช่สร้างสรรค์มากเลยถ้าทางพวกเราจะมีผู้ชนะแล้วล่ะวันเนี้ย ยินดีด้วยนะจ๊ะเมลานี่
พวกเรามาแล้วล่ะเธอน่าจะไปขอบคุณเขาหน่อยนะ
อ๋อจริงด้วยอ่ะ เอาเจ้าแมวน้อยไม่อยากเชื่อเลยอ่ะทำไมหางของฉันเป็นแบบนี้เนี่ย
เร็วเข้ามาดูหน่อยสิ
ฉันว่าอย่าเลยดีกว่านะว่าไงจ๊ะสุดหล่อโทษทีนะเธอพูดกับฉันเหรอ
คือฉัน
สวัสดีจ้า ว้าวดูหางของเธอสิหวัดดีหวัดดีฉันชื่อเดนิสนะ
ว่าไงจ๊ะเดนิส
งั้นเราไปสนุกกันหน่อยดีไหมอ่ะ
ได้สิ
เดนิสเขาเป็นของฉันนะ โอ้เล็บของเธอมันคมมากเลยนะเนี่ยฉันชอบมันมากเลยอ่ะอร่อยจังเลยอ่ะ
กำลังสนุกกันอยู่เหรอจ๊ะคู่รักคู่ใหม่
แล้วเธอต้องเสียใจที่เธอของฉันแบบเนี้ยโอเคไหนมาดูหน่อยสิ
อ๋อเดนิสสิจ๊ะนี่มันลูกบอลเหรอ ถ้าทำจะหายไปแล้วอ่ะ
เนี่ยระวังหน่อยสิฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆดอกนะโอเคพวกฉันมีข่าวมาบอกด้วยตอนนี้พักผ่อนก่อนแล้วกันนะ หวังว่าเธอจะชอบกินเผ็ดนะจ๊ะเพื่อนรัก เต็มที่ไปเลยล่ะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อ๋อมันดูดีมากเลยอ่ะแถมยังอร่อยด้วยลองดูสิคะเดนิส
แหมเจ้างั้นเหรอครับดูนี่สิเราเหมาะกันมากเลยนะจริงด้วยนี่มันอร่อยมากเลยครับเอางั้นเหรอฉันจะต้องใช้วิธีที่มันรุนแรงหน่อยแล้วล่ะวันนี้คุณดูดีมากเลยนะครับที่รัก
อ๋อจริงเหรอคะยังไงเธอก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
ไหนดูหน่อยซิว่าเธอจะชอบมันไหมอ่ะ
วูฟเมเบิลเหรอนี่ฝีมือของเธอใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่หรอกนะ
โทษทีนะจ๊ะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะแหมคืนนี้เธอก็ดูดีอยู่นะเอาจริงๆเลยนะจ๊ะอย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าเขาเลยดีกว่านะ
ได้สิจ๊ะ แหมเพื่อนรักฝันดีนะ
เหมียว
ฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะพักผ่อนให้เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ
ฝันไปเถอะยังไงแมวน้อยอย่างฉันก็ต้องออกมาเล่นตอนกลางคืนอยู่แล้วล่ะงั้นเรามาเป็นดีเจกันหน่อยดีกว่าอย่าลืมปัดฝุ่นให้มันด้วยนะอ๋อจริงด้วยถึงเวลาของดีเจแมวน้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่พวกเราจะเริ่มเราต้องมาตกแต่งที่นี่กันหน่อยแล้วล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เต็มที่ไปเลย เพื่อนรักแมวน้อยอย่างฉันต้องมาแล้วล่ะว้าว
เอาไปทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะ
ว้าว
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยฮะเจ้าแมวน้อย
โอ้เมเบิลตื่นแล้วเหรอจ๊ะมาสนุกกันเลยดีกว่านะ
นี่เธอทำอะไรกับพ่อของฉันเนี่ย
โอ้เดนนี่สิฉันจะโชว์เคล็ดลับให้เธอดูเองนะ เวิร์ส
โอ้ไม่นะนี่เธอโอเคไหมเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ
โอเคคืนนี้พอแค่นี้แหละปาร์ตี้นี้ก็จบลงได้แล้วล่ะ
แต่ว่าเมเบิล
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่หลงกลเธอ
ง่ายๆหรอกนะจากนี้ไปฉันจะไม่ให้น้องแมวเข้ามาแถวนี้อีกแล้วล่ะออกไปเลยโอ้แล้วห้ามจัดปาร์ตี้ด้วยนะมันต้องแบบนี้สินะ
มันไม่แฟร์เลยอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว สวัสดีจ้ารีบไปทำความสะอาดให้ฉันด่วนเลยนะ สวัสดีจ้ามีใครอยู่บ้านหรือเปล่าจ้าโอ้จริงด้วยรีบทำความสะอาดด่วนเลยนะอย่าลืมถูพื้นด้วยล่ะตรงโซฟาตรงนั้นด้วยฉันจะกำจัดแวมไพร์ให้สิ้นซากเลยฉันนี่แหละเมแกนแวนเฮลซิงไม่เอาแบบนี้นะอ๋อ
เมเบิลเรามาดีกันเถอะนะ อ๋อไม่นะถ้าทางเธอกำลังจะมีปัญหาไม่ต้องห่วงฉันช่วยเธอเองนะแป๊บหนึ่งอ๋อ เมเบิลอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะเธอต้องคุยกับทนายของฉันก่อนน่ะปล่อยเพื่อนของฉันเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อเธอว่าไงนะ
เธออยากกินขนมหน่อยไหมจ๊ะรับไปได้เลย
เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะอย่าลองดีเลยกว่าพวกเธอไม่น่าทำแบบนี้เลยงั้นเรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลย เหมียว
โอ้เธอน่ารักมากเลยอยากให้ฉันเกาหัวให้เธอหน่อยไหมอ่ะ
โอเคงั้นมาเริ่มกันเลยฉันชอบเล่นวิ่งไล่จับมากเลยอ่ะเยี่ยมเลยโอเคเมเบิลตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะเพื่อนรักฉันจัดการกับเธอเอง
โอเคเมเบิลอย่าเสียงดังล่ะอย่าเพิ่งวู่วามนะโอเคไหม ฉันต้องไปดูวิดีโอต่อแล้วล่ะ
โชคดีนะที่พิงกี้เธอมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเสมอเลย
โอ้โอ้นี่มันแวมไพร์เมเปิลนี่นะ
หนีไปเลยเจ้าตัวแสบรีบไปเลย
ใช่แล้วฉันนี่แหละพวกขี้แพ้
ตอนนี้ไม่มีใครแกล้งเธอได้แล้วเพื่อนรักเลิกร้องไห้ได้แล้วนะพิงกี้
พวกเขาหัวเราะฉันเสมอเลยเมเปิล โอ้ว้าวฉันอยากเป็นเหมือนเฮลโลคิตตี้บ้างจังอะฉันชอบ character นี้มากเลย
แหมงั้นพวกเรามา makeover กันดีกว่าไหมขั้นแรกพวกเราต้องมาจัดการกับสิวเธอก่อนนะ
จริงด้วยงั้นพวกเรามากดกันเลยดีกว่า
ว้าวว้าวระวังหน่อยเพื่อนรักโอ้ แหละ
โทษทีเมเปิล
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมืออาชีพจะจัดการให้เอง ถึงเวลาที่พวกเราต้องใช้กล่องเสริมสวยกันหน่อยแล้ว โอ้นี่มันน่ารักมากเลย ที่มาร์กหน้าลายคิตตี้จะต้องเหมาะกับงานนี้แน่ ดูเธอสิ โอ้ พิงกี้เธอน่าจะกินมิลเชคหน่อยนะมิลเชคใส่เลือดแบบนี้เหมาะกับเมเปิลมากเลย
ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
ว้าวนี่เป็นเรื่องที่ด่วนมากเลยนะเจ้าขุนฟูขอบคุณนะพวก
โอ้ไม่นะไม่มีทางอะเธอจะให้ฉันทำแบบนี้เหรอ
โถ่เอ้ยเธอไม่อยากกินอมยิ้มแล้วเหรอ โอ้ ท่าทางเธอจะติดกับแล้วล่ะ เรียบร้อยแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ อู้ดูหนวดเธอสิ อ๋อนี่ฉันว่าก็ดูดีอยู่นะเดี๋ยวพวกเราต้องมาลองหน่อยแล้วน่ารักจัง
Yeah.
ฉันชอบมันมากเลยอะโอ้ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะไม่นะฉันจะปล่อยให้เธอเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพวกเราต้องมาจัดการมันหน่อยแล้วพวกเราต้องใช้อุปกรณ์เจ๋งๆพวกนี้หน่อยเร็วเข้าคิตตี้คิตตี้คิตตี้โถเอ้ย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย นี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นเนี่ยไม่ต้องห่วงนี่มันไม่เจ็บหรอกนะ นี่มันแปลกมากเลยอะ ว้าวนี่มันดูวิบวับจัง ฉันว่าโบสีชมพูแบบนี้น่าจะช่วยเราได้นะ โอ้โอ้นี่อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย เด็กดีอยู่ไหนกันนะอยู่นี่เองเหรอโบโบใช่แล้วนายนี่แหละเด็กดี ขนนุ่มจังเลยชิคาชูว้าวว้าวไม่ใช่โบโบหรอกนะ ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะสนุกขนาดนี้
No.
เจ้าขนฟูฉันว่าเราต้องการความช่วยเหลือแล้ว เร็วเข้ามาช่วยกันเลยนะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนรัก ถึงเวลาที่เราต้องมาจัดการมันหน่อยแล้ว นี่มันเจ็บนะ ดูเหมือนว่าปีศาจในตัวของพิกกี้จะตื่นขึ้นมาแล้วล่ะ เฮ้ยใจเย็นๆก่อนนะเพื่อนรักฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงงั้นพวกเรามาเล่นกันหน่อยไหม อู้ดูเลเซอร์พวกนี้สิ
Oh.
จับได้แล้วโอ้โอ้ฉันจะจัดการนายเองว้าวมันต้องแบบนี้สิแบบนี้ โอ้ดูสิเล็บของฉันสั้นจัง
Wow.
เยี่ยมเลยพิงกี้เธอทำกำแพงพังหมดเลยนะ เดี๋ยวฉันต้องเอารูปมาปิดไว้หน่อยละ แต่เดี๋ยวพวกเราต้องมาทำเล็บกันต่อนะ เธอชอบสีชมพูแบบนี้ไหมจ๊ะ ฉันว่ามันต้องดูดีแน่เลย
อ๋อนุ่มจัง
วิบวับด้วย อย่าลืมใส่กากเพชรเข้าไปด้วยล่ะ
เจ๋งมากเลย
Wow.
หน้าของฮัลโหลคิตตี้ต้องเหมาะกับรูปนี้มากอย่างแน่นอน โอ้พวกเราห้ามลืมอุ้งมือแบบนี้ไปเลยล่ะ
ว้าวนี่มันน่ารักจัง
Yay!
ฉันว่าเธอต้องคิดถึงฉันแน่เลยไงพวกเราไปเต้นกันดีกว่านะ
What?
ใช่แล้วมันน่ารักมากแต่ว่าผมของเธอมันดูไม่ได้เลยนะ
เธอคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่เพื่อนรักโอ้มันแย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ
โอ้นี่มันไม่ใช่ของฉันหรอก
พิงกี้เจ้าตัวแสบแย่นะ เดี๋ยวแวมไพร์อย่างฉันต้องใช้เคล็ดลับสักหน่อยแล้ว
โอ้ยนี่มันเจ็บเหมือนกันนะ
นี่แฟรงกี้มาช่วยฉันหน่อยอีกแค่นิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคพวกเราต้องมาหวีผมกันหน่อยแล้ว
อู้เยี่ยมไปเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว แบบนี้เธอต้องเชื่องขึ้นมาแน่นอน แต่พวกเรายังทำไม่เสร็จหรอกนะ ฉันว่าหูแบบนี้ต้องเหมาะกับเธอมากแน่เลยล่ะ น่ารักจังเลย จริงด้วยเพื่อนรัก สติกเกอร์ Hello Kitty แบบนี้ต้องเหมาะกับลุคของเธออย่างแน่นอน เยี่ยมไปเลยล่ะ อย่าลืมแปะ character สุดโปรดของเราไว้ตรงกลางเลยนะ โบสีชมพูแบบนี้ต้องเหมาะกับเธอมากแน่เลย แหมฉันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย มาฉลองกันหน่อยดีกว่า โอ้ พิงกี้ เอาอีกแล้วเหรอ จริงจังปะเนี่ย ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าห้ามกินขนมแบบนี้น่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาใช้เคล็ดลับกันหน่อยแล้ว มาจัดการกันเลยดีกว่านะ อย่าลืมอายแชโดว์สีเขียวแบบนี้ลงไปรองพื้นด้วยล่ะ และพวกเราก็ต้องผสมมันเข้าด้วยกัน
Oh.
แบบนี้แหละ แค่นี้ก็ปกปิดรอยแยกทั้งหมดได้แล้ว
Wow.
ถึงเวลาที่เราต้องเกลี่ยมันให้ทั่ว อย่าลืมใช้แป้งพับแบบนี้ด้วยล่ะ
Wow.
แค่นี้ก็ไม่เห็นสิวของเธอแล้ว อย่าลืมใช้ contour แบบนี้ พวกเราต้องใช้แหนบด้วยนะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลย อายแชโดว์สีชมพูจะต้องทำให้พิงกี้ดูดีมากแน่ ว้าว
Yeah.
โอ้ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เลือกได้ดีนะเพื่อนรัก เจลแบบนี้ต้องทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นอย่างมากแน่เลย และนี่คือผลลัพธ์ของการ makeover ของเรา พวกเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงๆหรอกนะ ตอนนี้ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยล่ะ ถึงเวลาที่เราต้องไปเลือกชุดกันหน่อยแล้ว ดูสิว่ารองเท้าคู่นี้มันเจ๋งแค่ไหน ถุงน่องเนี่ยมันน่ารักมากเลย ฉันพร้อมจะลองแล้วล่ะ ว้าว เยี่ยมไปเลย
Oh.
กระโปรงตัวนี้สวยมากเลย จริงด้วย ฉันว่ามันเหมาะกับเธอนะ
Wow.
โอ้แล้วฉันจะใส่เสื้อตัวไหนดีล่ะ ฉันว่ามันใหญ่เกินไปหน่อยนะ
Hmm. No.
แต่ไม่ต้องห่วง แวมไพร์อย่างฉันมาพร้อมกับความเป็น fashionista อยู่แล้ว เดี๋ยวพวกเราต้องมาจัดการมันหน่อย ตัดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เมเปิลเธอดูดีจังเลยอะ
Oh, wow.
โอ้ฉันต้องทำให้มันใช้ได้หน่อยแล้ว ดูสิของพวกนี้เหมือนกับขนแมวเลยล่ะ ตอนนี้การ makeover ในสไตล์ของคิตตี้ของเมเปิลก็เสร็จแล้ว
Wow. Mm. Yay!
ทุกคนอย่าลืมมากดไลค์ให้กันด้วยล่ะ นี่แหละขั้นตอนสุดท้าย พวกเราต้องมาเลือกกระเป๋ากันสักหน่อย
Oh. Yay!
พิงกี้งั้นพวกเราไปโรงเรียนกันดีกว่านะ ถ้าเป็นใครเนี่ยเฮ้ยเธอทำอะไรนะนี่มันไม่ใช่เวลามาเล่นเกมนะพวกเราต้องไปกันแล้ว
ไม่มีทาง
เร็วเข้ารีบไปกันดีกว่านะ
ฉันไม่ไปฉันไม่อยากไป ไม่มีทางหรอก
โอ้งั้นเหรอแม้ถ้าอยากโดนเองนะเจ้าตัวน้อย
เอ้ยงั้นก็ได้ฉันยอมแพ้แล้ว
มันต้องแบบนี้สิ ไปกันเลยดีกว่านะ ดูเหมือนว่าแฟนๆของ Hello Kitty จะชอบลุคใหม่ของพิงกี้มากเลย
ฉันขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอะได้สิ
แบบนี้ไทเลอร์คนที่พิงกี้ชอบคงจะไม่มีทางปฏิเสธเธอแล้วล่ะ เธอดูเหมือนว่าจะมีแฟนคลับเยอะเลยนะเนี่ย
งั้นพวกเราไปถ่ายวิดีโอลง TikTok กันดีไหม